สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ
โอแวะโอแวะโอแวะ
อะไรของพี่ฝน
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอก
<laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
ทไวไรเดแคร์
Twilight Daycare โอแวะโอแวะ <laughs> ใครร้อง โอ้นี่ไงเด็กข้างล่างนี่ไงเขาร้องอ่ะสงสัยอยากกินนมอ่ะทำไงดี
เออ เออ เด็กจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ย
เด็กเพียบเลยอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นเด็กบ้างก็แล้วกัน
เลือกตรงไหนตรงเนี้ยเหรอ
นี่
ปึ๊ดอ้าวพี่เอกกลายเป็นเด็กไปแล้วอะ
พี่ฝนกลายเป็นเด็กไปแล้ว
แล้วทำอะไรได้มั่งเนี่ยเป็นเด็กอะ
ไม่รู้ดิ
อ๋อต้องกดสตาร์ทใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยว
นี่คือพี่เอกเหรอเนี่ยนั่ง
เดี๋ยว
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี่ยเปียกอยู่ไหน
มันดูไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไร พี่ฝนอยู่เนี่ยไอ้นี่กำลังมีความสุขเฮ้ย
อ๋อ happy เหรอ happy เหรอ
โอ้ยมีเพื่อนมาอุ้มด้วยอ่ะดูด
ใคิ รอุ้มกันอยู่เนี่ย
เอ็มมาอุ้มพี่ฝนไปแล้วอุ้มไปไหนอ่ะ
ใครคือเอ็มมา อุ้มไปไหนอ่ะ โอ
เฮ้ย้ พี่เอกพี่ฝนโดนอุ้มไปแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
อุ้มไปนอกบ้าน
โอ้แต่ละคนอุ้มกันใหญ่เลย
อย่าไปไหนไปไหน เริ่มโมโห เริ่มโมโหอ๋อพาเรามานี่พี่เอก นี่ดูดิพาเรามาแกว่งชิงช้า
แล้วไปไหนกันแล้ววะ
นี่ไงพี่ฝนมาข้างนอกแล้วพี่เอก
พี่เอกโดนลักพาตัว <laughs> โบนัสอย่าหมุนเล่น
พามาแกว่งชิงช้าแล้วว่า
โอ้มีแกว่งชิงช้าด้วยเหรอ
โอ้แอะ โอ้แอะหิวอ่ะหิว
อยู่ตรงไหนเนี่ยชิงช้าเนี่ย
อยู่ข้างนอกนี่ไง เนี่ยนอกบ้าน พี่เขาพาพี่ฝนมาแกว่งชิงช้าแต่ตอนนี้หิวมากแล้วอ่ะ พี่ไม่พาหนูไปกินข้าวหน่อยล่ะคะ
เออ
หิวแล้วว่าเพื่อนหิว
บอก
หิวแล้ว
เดี๋ยว โบนัสกำลังโยกเยกพี่เอกอยู่แต่ว่าพี่เอกเวียนหัวมากเลย
ไม่พาพี่ฝนไปกินอะไรหน่อยเหรอ
เอาไปตรงอื่นได้ไหม
พาเราไปกินข้าวบ้าง หิว
อยู่ไหนกันแล้ว
โธ่โอเคโอเคหิวหิวสงสัยเขาจะพาเราไปแล้วล่ะตอนเนี้ยไปไหนเนี่ยโอ้อุ้มอุ้มหิวจ้าหิว
อ๋อ หิวหิวหิว
เดี๋ยวก่อนโอ้อุ้มเราโอเอใหญ่เลยโอเคจะพาเราไปไหนเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปดูแลอย่างดี
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วปล่อยน้องๆคานขึ้นข้างบนกันเป็นแถวเลย
เอ้ย อุ้มโอเอโอเอกันใหญ่เลยอะดูดิ
อยู่ไหนแล้วอะพี่ฝนอะ
พี่ฝนอยู่กลางเนี่ย daycare เนี่ยอยู่ใจกลางเลยอะ
อ้าวนี่ไงเฮ้ยโบนัสพาพี่เอกขึ้นมาที่ห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วก็เอาออกมาอีกแล้ว อยู่ไหนอะพี่เอกหิวอะมีออฟฟิศด้วยนะ
โอเค พี่ฝนก็หิวเหมือนกันตอนนี้พี่ฝนนะทำอะไรไม่ได้เลยอะกลายเป็นเด็กอะโดนอุ้มอะ
เดี๋ยว เอามาทำอะไรอะ
โดนอุ้มอย่างเดียวเลย
โอ้โดนโยกไปโยกมาเลยดูดิ
โอ๊ย หิวแล้ว
เราเปลี่ยนหน้าตาตัวละครเราได้ไหม
เปลี่ยนไม่ได้เราได้แต่แบบบอกความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนเราก็ไม่รู้ไง
อ๋อเพื่อนเราก็แบบแค่
ใช่เพื่อนเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยว่าตอนนี้เราหิวแล้วนะ
อันนี้เอามาเข้าห้องน้ำไม่ใช่แล้วหิวหิว
อุ้มอย่างเดียวเลยเอ้ยเปลี่ยนคนอุ้ม เฮ้ย พาไปไหนเราหิวข้าว
เลี้ยงไม่เป็น เอาแล้วโบนัสเลี้ยงไม่เป็นแล้วอุ้มพี่เอกไปอุ้มพี่เอกมา
เราหิวข้าว โธ่ พาเราไปกินข้าวหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอย่าจับเราไปไหน
กินนมกินนม
จับเราไป เดี๋ยวพี่เอกเราทำตัวหนักได้ด้วยนะ
เราทำตัวหนัก
ใช่เฮ้ยพาเราไปไหน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว โธ่ ไม่ปล่อยเราให้เพื่อนอุ้มบ้าง
อันนี้อ้อนี่ห้องครัวเจอแล้วเจอแล้วกินนมกินนมนี่มาแล้ว
พี่ เอกดูนี่เพื่อนแย่งกันอุ้ม
เอ้า <laughs> เดี๋ยวติดบั๊กติดบั๊กค่ะ
พี่เอก
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เพื่อนแย่งกันอุ้มพี่ฝนใหญ่เลย
เออพี่ฝนพี่เอกขึ้นมานั่งไม่ได้เอานั่งนี่แหละ ได้ละได้ละ
หิวแล้วเพื่อน
เอานั่ง <laughs> เดี๋ยวเอามานั่งตรงนี้เหรอ
เอ้ย ปล่อยเราไปปล่อยเราไปโอ้ยพี่เอกสงสัยถ้าจะไม่ไหวแล้วล่ะเพื่อน
ดูหน้าดิ นะ
เพื่อนไม่พาเราไปกินข้าวเลยอุ้มเราอย่างเดียว
โบนัสชงนมก่อนโบนัสชงนมก่อน
โธ่ ปล่อยเราลงเถอะได้โปรด please
ก็บอกเขาดิพิมพ์บอกเขาว่าหิว
หิว
น้ำลายยืดแล้วพี่ฝนน้ำลายยืดแล้ว
พี่ฝนน้ำลายยืด โอเคเพื่อนมากินนมแล้ว
พาไปกินนมแล้วเหรอแล้วไหนนมมา
หิว บอกเพื่อนก่อนหิว
หิวหิว
โอเคโอเคได้กินนมแล้ว
กินนมกินนม
โอ้ย พอยังชั่วได้กินนมสักที
มาแล้วมาแล้ว
โธ
ว่าแต่ว่าขวดนมมาขวดนมมา
โอเค พอยังชั่วหน่อยได้กินนมแล้ว
ขวดนมขวดนม
แม่จ๋าเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูที แม่จ๋า หนูฉี่ราด พิมพ์ยังไงเลยเนี่ย
เอาขวดนมขวดนมเดี๋ยวพี่เอกคานไปเอาขวดนมเองก็ได้
แม่จ๋าหนูฉี่ราด
ไม่คานไม่ได้อ่ะ คานกัน โอ้ยโดนแบกออกมาด้วย
โถแม่หนูฉี่ราดพาหนูไปเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย
ทำไมมา
ทำไมไม่ พี่เอก ช่วยพี่ฝนด้วย
มีกดร้องไห้ด้วยอ่ะ
ปล่อยเรา
โอ้มีคนบอกเราเลี้ยงเป็นด้วย
ปล่อยเราไป โถ อย่าเราจะดื้อ
โอ้ยกินนมกินนม
เราจะ
กินนมกินนม เอานมมา
โถ
ดูหิวแล้วเนี่ยหน้าเหลืองแล้วดูดิตรงนี้หน้าเหลืองแล้ว
แม
เอานมมานมมาพาเราขึ้นไปไหน
แม่จ๋า ปล่อยหนูเถอะหนูปวดฉี่ โอ๊ย
มันมีรายละเอียดบอกข้างล่างใช่ป่ะถ้าแบบเป็นสีเหลืองสีแดงข้างๆเนี่ยก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
จะแย่แล้วใช่ไหม
โอเค
อยากอุ้มบ้าง
อย่าโยกหนูแรงแม่หนูปวดหัว โอ๊ยขำอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
แล้วอุ้มมาสองคนเลย
ปล่อยหนูไปเถอะแม่ปล่อย
มันลงไม่ได้
ทำให้ตัวเราหนักพี่เอกทำให้ตัวเราหนักเรามานั่งเล่นของเล่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวอย่ามาแย่งหนู
ทำตัวหนักเหรอ
<laughs> อันสุดท้ายอ่ะทำตัวหนักอ่ะ
พี่เอกก็ทำตัวหนักอยู่นะ
ใช่
โอ้ พี่เอกออกไปจากตรงนี้ไม่ได้
อย่ามายุ่งกับเรา อย่ามายุ่งกับเรา
โอ้ยน้ำลายยืดแล้วอ่ะพี่เอกยังไม่ได้กินนมเลย
เราขอมานั่งเล่นคนเดียวบ้าง
นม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 เอานมมา
นมนม นม ขอนมหน่อย
ผ่านไปแล้ว5 นาทีเรายังไม่ได้นมเลย
นม นม
อันนั้นไม่ใช่นะกาแฟ
นม เอ๊ะอยู่นม
อันนั้นกาแฟ
โอ้แม่ปวดเรานี่แบบโอ้โหเลี้ยงเราดีมากเลยดิดูดิพาเรามากินนมมาดูดิ
อันนั้นกาแฟไม่เอา
แม่หนูหิวนม ชงนมใหญ่
มา
หิวนมแม่จ๋าหนูฉี่ราด
เอากาแฟ เอ้ยเอานมไม่ใช่เอากาแฟเอากาแฟกาแฟไม่เอา
แม่จ๋าหนูฉี่ราด
มีฉี่ราดกันด้วยเหรอ
ใช่
แล้วนี่อุ้มมาไงต้องสองคนเนี่ย พี่ฝน
ฮะ
ดูดิของพี่เอกอะอีโย อีโยเลี้ยงลูกแฝดด้วย <laughs> รอนะ
แม่จ๋าหนูฉี่ราดพาหนูไปเปลี่ยนผ้าอ้อม
เอายังไงเนี่ยเอานมมากินก่อน
สงสัยแม่จะไม่เปลี่ยนผ้าอ้อมเอ้ยพ่อมา พี่เอก พี่ฝนพ่อมาเมื่อกี้
ไหนอะ
ลุงอ่ะไปไหน
ไปไหนนะลุงมาเหรอโอ้ยตัวหนักขาดไปกินนมเองแล้วโอ้ยโดน
เฮ้ย
ใครๆก็ลากพี่เอกมา
พาเราไปเปลี่ยนผ้าอ้อมสักคนหนึ่งได้ไหมนี่พี่เอกพ่อพี่ฝนมา
โอ้ โอ้ย
นี่ พ่อพี่ฝนมาดูดิ
ไหน <laughs> ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยโอ้เปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนเพื่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนโอเค พี่ฝนน้ำลายยืด
ไม่ได้หาย
ฉี่ราด แม่หนูฉี่ราด
ตอนนี้คนดูแลวิ่งไปหลายห้องมากเลย
คนดูแลเยอะมากเลยตอนนี้
เปลี่ยนผ้าอ้อมด้วย
โอ้ย เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูหน่อยแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย
เปลี่ยนยังไงอะ
เปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อยแม่
เอาวาง
โอเควาง
ต้องวางลงเปล่า
ต้องวางลงดิเพื่อนวางลง เออเร็วเร็ว
โอ้ เอ้ยไม่ไหวแล้ว
เออเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเหรอ
เปลี่ยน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  เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูก่อน
แม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูหน่อย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเย้ happy อู้ โอเค
โอ้ยไม่ไหวแล้วป่วยด้วยอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
พี่เอกพี่ฝนป่วยด้วยเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครเปลี่ยนผ้าอ้อมอ่ะไม่มีใครดูแลเลยอ่ะตอนนี้
ต้องกินยาก่อนต้องกินยากินยา
โอ้ยไม่ไหวแล้ว แม่
ป่วยป่วย
เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูหน่อย ป่วย
ป่วยแล้วป่วย
แม่หนูป่วย
ป่วยต้องทำไงต้องทำหน้าแบบ
เออ
ป่วยอะป่วยป่วย
ร้องไห้อย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ป่วยป่วยป่วย
โอเค
ฮะพี่เอกสงสารโบนัสมากตอนนี้โบนัสวิ่งหาห้องอยู่ <laughs> แล้วเราต้องทำไงอะฉีดยา
ไม่รู้ดิเปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอะตอนเนี้ยดูดิ ผ้าอ้อมแบบเต็มแล้วอะเหลืองแล้วอะตอนเนี้ยดูดิผ้าอ้อมเหลืองแล้วอะ
กินยากินยากินยา
ฉี่ราดแม่หนูฉี่ราด แม่ผ้าอ้อมเต็ม พิมพ์ยังพิมพ์ไม่ถูก
โอ
แม่ผ้าอ้อม้เต็ม
ย กินยาด้วยกินยา
แม่
เอายามา ได้เปลี่ยนยัง
แม่ผ้าอ้อมเต็มยัง
บอกผ้าอ้อมเต็มดิผ้าอ้อมเต็ม ต้องทำไงทำเอายากินยา
โอ้ย แย่แล้วแม่ป่วนจะเริ่มแย่แล้วอาการเริ่มแย่แล้ว
ฮะ พอกันเลยตรงนี้โบนัสก็แย่แล้วเนี่ย อ้าวดิ เปลี่ยนต้องเปลี่ยนคนดูแลเข้ามาแทนก่อนเพราะว่าอันนี้ต้องเป็นคุณหมอได้
โอ้โหดูดิเพื่อนพาอาบน้ำอย่างดีดูดิดูแม่ปวดดิแม่จ๋าพาหนูเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย
โอ้ยตรงนี้ขอหลอกล่อกินยาได้ด้วยนะ
เปลี่ยนยังไงโถ
เอายามาแล้วนี่ฮะ
พี่เอก พี่เอก เปลี่ยนคนเลี้ยงได้ไหม
เอาแล้วขึ้นมาวางแล้วเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวโอ้ กำลังหาที่ลงอยู่ใช่ไหม
พี่เอกผ้าอ้อมผ้าอ้อมโอ้โหขี้เต็มผ้าอ้อมแล้วว่ะ ดูดิ
อ้าว
แย่แล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่
เขาบอกว่าพี่เอกไม่ได้ป่วย รูปหัวใจรูปหัวใจ
แม่ร้องไห้แทนแล้ว
แล้วรูปหัวใจคืออะไรพี่เอกไม่ได้ป่วยเหรอ
โอ้ยเปลี่ยนคนเลี้ยงได้ไหม
รูปหัวใจคือหิวเหรอ
แม่
อ๋อกิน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 อ๋อแบบนี้นี่เอง
พี่เอกเออโอเคโอเค
อ๋อรูปหัวใจคือ
เอาเร็วเร็วเร็ว
รูปหัวใจคือหิว
อาบน้ำหน่อยอาบน้ำหน่อย เร็ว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 
แล้วก็มีรูปกะละมังด้วย
อาบเองก็ได้
มีรูปกะละมังด้วย
พี่เอก พี่ฝนจะอาบน้ำเองแล้ว
ไปอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
อาบน้ำตรงเนี้ย
พี่ฝนเป็นอะไรอ่ะ
พี่ฝนเป็นทุกอย่างแล้วตอนนี้
ฮะ
เปลี่ยนคนเลี้ยงไปหาคนเลี้ยงใหม่
พี่ฝนจะตายแล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว
แดงทุกตัว
จะตายแล้ว แล้วแม่
ฮะ แดงทุกตัว ฮะ แม่แม่ แม่แม่ถอดหน้ากากออกก่อน ใช่แล้วพี่เอกง่วง
โอ้ย
ใช่แล้วจ้า
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อมีหน้าตาบอกด้วยใช่ไหมว่าตอนนี้ง่วงอยู่เนาะต้องเอาไปนอน
โอ้ย
อ๋อ
ร้องไห้แล้วอ่ะดูดิพี่เอกเปลี่ยนคนเลี้ยงได้ไหมเนี่ยโอ้ยแย่แล้วไม่ไหวแล้ว ย้ายทีก่อน
เลี้ยงตัวเองอะเหรอ
ย้ายที ใครก็ได้ช่วยเลี้ยงที
อ๋อขวดนมนี่เป็นน้ำเปล่า
ใครก็ได้ แม่ ขอแม่ใหม่นะ
เปลี่ยนแม่เหรอ
เฮ้ยขอหนูพ่อ พ่อ มาเอาหนูไปจากแม่ที พ่อ พ่อพาไปแล้ว
อ๋อมาเอาน้ำให้กินเหรอตรงเนี้ย
โอ้ยโอเคเดี๋ยวพ่อพาไปเลี้ยงเองลูก
อ๋อ
นี่
มี
เฮ้ยพี่อยากดูพ่อเลี้ยงดิ
เอามาใส่กระบะทำอะไรอะ
อาบน้ำ
อาบน้
โอเคโอเคโอเค happy ขึ้นมาหน่อย โอเค พาหนูไปเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนี่พี่เอกพ่อพามาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว
พี่ฝนตายยังอ่ะ
ยัง พ่อเลี้ยงอยู่
<laughs>
พ่อหนูฉี่ราด
โอ้ของพี่เอกเขียวหมดแล้ว
พ่อหนูฉี่ราด
<laughs> เขียวหมดแล้วพี่เอกเขียวหมดแล้ว
โอเคโอเค
เราไปเที่ยวกันได้แล้ว
หลบให้พ่อเลี้ยงก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวพ่อพาไปเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย
อ๋อเอามาเล่นชิงช้าด้วยโอ
นี่พ่อพาไป้เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว
ดีจังเลยเราต้อง
นี่
happy เย
พี่
้
เอกพ่อเลี้ยงเป็นพ่อเลี้ยงเป็น
<laughs> เจอแม่เลี้ยงเข้าไปนี่โอ้ปวดหัว เรียบร้อยแล้วตอนนี้ส่งคืนให้โบนัสแล้วเอาอึ อึ อึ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 
โอ้ย เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูหน่อยพ่อ
ฮะ
โอ้พาไปนอนเหรอ
พอโบนัสจับพี่เอกปุ๊บอึปั๊บเลย
โอเค พี่เอกพ่อพาพี่ฝนมานอนเฉย
แดงทุกอย่างก็ต้องค่อยๆทำไปทีละอัน
โอเคเอาตื่นแล้วเอาโอเคเปลี่ยนคนเลี้ยง
โอ้ ดู มาแล้วมาแล้วตอนนี้โบนัสมีประสบการณ์ในการเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะครับก็เอาพี่เอกโยนลงไปแล้ว
แม่ เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หน่อย
<laughs> ถอดใหญ่ถอดใหญ่เลยหมุนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก หน้าตาตอนนี้ก็ปกติดีนะ เรียบร้อย
ให้หนูหน่อย
สบายใจต้อง happy หน่อยเย่
แม่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้หนูที ไม่มีใครเปลี่ยน โอ้เริ่มแย่แล้วร้องไห้แล้วอะ
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
แม่พามาเลี้ยงข้างหน้าดิดูดิ
<laughs> แม่เยอะดีเนอะ อยู่ตรงไหนกันน่ะ
อยู่ข้างนอกเนี่ยแม่ไม่ยอมพาไปเปลี่ยนผ้าอ้อมมาดิหิวก็หิวเนี่ยแดงทุกอย่างแล้วเนี่ยดูแม่แต่ละคนดูสิ
<laughs> ดูดิ
โอ้ยไม่ไหวแล้วไปหาแม่คนใหม่ดีกว่า เปลี่ยนหน่อยขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนโธ่จะแย่งกันไปไหน
ใครไปดูพี่ฝนหน่อยดิ
โธ่เอ้ย เร็วเนี่ยแทบจะคลิกเองแล้วเนี่ย แม่จ๋าเปลี่ยนให้หนูสักทีโอ้ยแม่ร้องไห้กัน
อยู่ไหนเนี่ยข้างนอกเหรอ
อยู่ในห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ยพี่เอกพี่ฝนยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมสักทีนะขี้จมแล้วเนี่ย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยของพี่เอกเขียวหมดเลยโอ้โหแต่ละคนมาดูแลดีๆทั้งนั้นเลย
ขี้จมเลยอะ โอ้ยแย่แล้ว อาการเริ่มไม่ดีพ่อ พ่อ พ่ออุ้มหนูที โอเค พออุ้มแล้วโอเคพอเปลี่ยนให้หน่อย
น่าจะรอดแล้วน่าจะรอดแล้ว
พ่อบอกทำไรลูกผมเปลี่ยนผ้าอ้อมให้หน่อย
โอ้ย มาแล้วตอนนี้
เปลี่ยนผ้า
เฮ้ย พี่เขียวหมดเลยอ่ะ
พี่ฝนเนี่ยแดงหมดแล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เขียวทุกอันเลย
มาแล้วมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้ว วันนี้มีลุ้นด้วยมีลุ้นจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเว้ย
แม่ happy happy เป็นไงของพี่เอกอยู่สบายใจดี
โอ้สบายใจมากเลยดูพี่ฝนดิทุลักทุเลมากเลยเนี่ยเอาเร็วเร็วจับนอนเร็วเร็วเร็วสิ
พาไปเล่นน้ำด้วย
โยนขึ้นไป โยนขึ้นไป เร็วเพื่อนโถ โถเพื่อนเปลี่ยน สักที เหนอะตูดไปหมดแล้ว
เล่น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 
พี่เอกพี่ฝนเหนอะตูดอะ
อยู่ไหนอะ
อยู่ห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมเนี่ย
เปลี่ยนยัง
ยัง
2 วันรอบหนึ่งเปล่าโอ้ยของพี่เอกเขาพามาเล่นน้ำแล้วเย้สไลเดอร์ด้วยวู
โอ้โห นายจ๋า
้ อ้าวจมน้ำ <laughs> จม
เปลี่ยนไม่ได้อ่ะดูดิ
จมจมจม
พี่เอกพี่ฝนเปลี่ยนผ้าอ้อมไม่ได้อ่ะ
จมน้ำจ้า
แย่แล้วอ่ะทำไงอ่ะทีเนี้ยโอ้คานไปข้างนอกเองก็แล้วกัน
จมน้ำพี่เอกจมน้ำ
พี่เอกพี่ฝนคานไปข้างนอกแล้วโอเคแม่พาไปเล่นข้างนอกแล้วไม่ไหวพระองค์พระอ้อมไม่เปลี่ยนแล้วจับโยนน้ำไปเลย
เอาแม่มาแล้วเหรอ
แม่จับพี่ฝนโยนน้ำดูดิว้ายแม่หนูจมน้ำ
เอาแช่ <laughs> ทำไมโยนลงไปกัน
โธ่แม่ทำอะไรหนูเนี่ย แม่ปล่อยหนูไปเถอะ
เฮ้ยตอนนี้ใครมาอุ้มพี่เอกแทนแล้วเนี่ยอันนี้
โอ้ยโอ้ย
ใครมาอุ้มพี่เอก
โอ้ยพี่เอกดูดิแม่ปล่อยหนูจมน้ำโอ้ยโอ้ย
เลี้ยงดีเลี้ยงดี
โอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะพี่เอกโอ้ยไม่ไหวแล้วพี่เอกอยู่ไหนพี่ฝนเริ่มแย่แล้วอาการไม่ค่อยดีป่วยก็ป่วย
พี่เอกก็แย่เหมือนกันเนี่ย
ดูดิผ้าอ้อมก็ไม่ได้เปลี่ยน โถ โถ แย่แล้ว
อ๋อมีคนบอกเพิ่งรู้ว่าเรารู้แล้วว่าเปลี่ยนผ้าอ้อมยังไง
เอาเปลี่ยนไงอ่ะ บอกเร็วเร็วเร็ว
โหตรงรูมลอยก็ยังเปลี่ยนกันอยู่เหรอ
เปลี่ยนไงอ่ะใครรู้อ่ะใครรู้ช่วยบอกที ใครรู้ โอ้โหแย่งกันเปลี่ยนผ้าอ้อมทุกคน
เอานมมากินแหละ
ทำตัวหนักทำตัวหนักก่อนปล่อยก่อนปล่อยเราก่อนเราขอเปลี่ยนผ้าอ้อมหน่อย
แหมสบายใจ
เปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อม
เป็นแล้วเป็นแล้ว โอ้โบนัสเลี้ยงเป็นแล้วว่ะ
เลี้ยงเป็นแล้วเหรอพี่ฝนน่ะดูดิขี้น่ะตูดไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ
เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วเพื่อนรู้ เย้ เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนได้เปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วสุดยอดเฮ้ยค่อยโล่งตูดหน่อย
ฮะเพิ่งได้เปลี่ยนผ้าอ้อมเหรอ
ใช่โอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยก็ยังชั่วหน่อยเฮ้ยอารมณ์ดีแล้วโอเค
เพิ่งจะได้เปลี่ยนผ้าอ้อม โอ้
ป่วยแม่ป่วยป่วย
โอ้ แม่ปวดบอกว่าทำยังไง โอ้โหแล้วแม่ปวดลากไปลากมาเลี้ยงอยู่ต้องพักใหญ่ เป็นไงอือออกใช่ไหมลูก
แม่หนูป่วย
อือออกมาอือออกมาเปื้อนผ้าอ้อมใช่ไหมลูกเอาไปโยนลงน้ำซะตุ๋ม
แม่หนูป่วย โอ้โหดูแม่ป่วนเราสิพี่เอกตอนนี้เพิ่งจะรู้ใจเราเนี่ยพามาเที่ยวเล่นแม่อย่าโยนหนูลงน้ำอีกนะ
อ้าวทางนี้นะ
โอ้ยเป็นการแบบเป็นเด็กที่แบบทุลักทุเลมากเลยอะพี่เอกดูดิเป็นแบบความทรงจำเป็นประสบการณ์ดิใช่ไหม
ดูประสบการณ์พี่เอกกับพี่ฝนดีนี่พี่เอก happy เห็นป่ะดูดิ <laughs> ดูพี่ฝน
ดูพี่ฝนดิ โอ้ย โอ้ประสบการณ์เป็นเด็กที่มันแบบโอ้โหแย่จริงๆเลยอะโอ้โหดูดิแม่นี่แบบขนาดปวดอึอะพี่เอกแม่เปลี่ยนผ้าอ้อมไม่เป็นอะแม่จับโยนลงน้ำอะ
เออ ของพี่เอกนี่เหลืองนิดนึงนี่แม่วิ่งขึ้นมาบอกต้องไปอาบน้ำต้องไปอาบน้ำวิ่งหนีไปแล้ว
โอ้ยพี่เอกพี่เอกอยู่ไหนอะ
นี่อยู่น้ำนี่ไง
แม่จะโยนหนูลงน้ำเหรอ
กำลัง จะลงน้ำแล้วมั้ง
โอ้ประสบการณ์นี้แบบเป็นประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืมเลย
เจ๊กฉี่กระเด็นหรือน้ำอะไรเนี่ย
แม่เลี้ยงดีจัด เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้
พี่เอก
สมเอกแล้วก็สมฝน ก็ต้องขอลาไปก่อน <laughs> จะร้องตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า